สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการทำหนังสือขอออกหมายเรียก คุณอุปกิตปาจาริยางกูลสมาชิกวุฒิสภาเพื่อไปสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญา แต่เรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าคุณอุปกิตนั้นเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ ตามกระบวนการในรัฐธรรมนูญได้มีการระบุชัดเจนว่าในเมื่อคุณอุปกิต แม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายเรียกแต่ว่าเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ในระหว่างสมัยประชุมหากมีการเรียกตัว จะต้องมีการทำหนังสือแจ้งมาและต้องได้รับการเห็นชอบจากสภาก่อน ซึ่งทำให้ในวันนี้เนี่ยแหละครับ สภาได้มีการโหวตลงมติกันและปรากฏว่าวุฒิสภาไม่อนุมัติการส่งตัวคุณอุปกิต ให้ตำรวจสอบสวนในคดีฟอกเงินและก็คดียาเสพติดด้วยนะครับ โดยผลการลงมติของสมาชิกวุฒิสภาคือไม่อนุญาตให้ตำรวจเรียกตัวนายอุปกิตปาจาริยางกูลสมาชิกวุฒิสภาไปสอบสวนในระหว่างสมัยประชุม ผลการลงมติ ฟังดีๆนะครับ วุฒิสภาลงมติ ไม่อนุญาตให้ตำรวจเรียกตัวคุณอุปกิตไปสอบสวน ไม่เห็นด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงครับ เห็นด้วย เจ็ดเสียง และมีสมาชิกวุฒิสภาสิบคน ที่งดออกเสียง โดยที่ประชุมวุฒิสภาใช้เวลาในการอภิปรายแจ้งให้ทราบรวมถึงเปิดโอกาสให้นายอุปกิตชี้แจงและลงมติวาระด่วนนี้เป็นเวลาร่วมสองชั่วโมงเลยนะครับ โดยใจความสำคัญในการชี้แจงคุณอุปกิตก็ได้ชี้แจงคล้ายกับที่เคยแถลงข่าวนะครับคือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทอลัวกรุ๊ปพร้อมขอบคุณที่ประชุมวุฒิสภาที่เปิดโอกาสให้ชี้แจงข้อเท็จจริง นอกจากนั้นยังบอกด้วยนะครับว่าเขาถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมได้รับความทุกข์ทรมาน มามากกว่าหนึ่งปี อย่างไรก็ตามคุณอุปกิตยังยืนยันนะครับว่าก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งสวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาออกจากการเป็นกรรมการหุ้นส่วนบริษัทอลัวกรุ๊ปแล้วและตลอดเวลาที่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนซื้อขายไฟระหว่างไทยกับเมียนมาไม่เคยมีปัญหาแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องนี้มีท่าทีจากอีกฝ่ายครับอีกฝ่ายที่ว่าเป็นท่าทีที่มาจากคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ภายหลังที่ประชุมวุฒิสภามีมติหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อเจ็ดเสียงไม่อนุญาตให้มีการออกหมายเรียกตัวและส่งตัวคุณอุปกิตปาจาริยางกูลสมาชิกวุฒิสภาไปทำการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญา คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ ถือเป็นคดีที่มีน้ำหนักที่จะเชื่อได้ว่าสวอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เนื่องจากก่อนที่ศาลจะมีการพิจารณาออกหมายจับจะต้องมีการนำเสนอพยานหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนซึ่งหากศาลเห็นว่าจะสามารถออกหมายจับได้ ก็แสดงว่าบุคคลนั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง แต่ที่ไม่ออกหมายจับอาจเป็นเพราะมีการใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการแทรกแซงการออกหมายจับ อัยการสูงสุดก็มีคำสั่งแจ้งข้อหาสมคบค้ายา คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าคิดว่าหากมีคำสั่งเช่นนี้ และทางสวตัดสินใจที่จะไม่ส่งตัวคุณอุปกิตไปรับการแจ้งข้อกล่าวหา ก็เท่ากับว่าสมาชิกวุฒิสภากำลังปกป้องคนที่ถูกกล่าวหา ว่าเป็นขบวนการค้ายาหรือไม่ คุณรังสิมันต์บอกว่าตนไม่สามารถเข้าใจได้จริงๆว่าสวจะปกป้องคุณอุปกิตทำไม และคุณอุปกิตต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ไม่ใช่ใช้กลไกของสภาในการยื้อไว้เช่นนี้ เพราะไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับประเทศไทยเลย วันนี้คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าวันนี้พวกท่านกำลังปกป้องคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทำลายประเทศ และทำลายอนาคตของลูกหลานผ่านยาเสพติด หากในอนาคตปรากฏว่าคุณอุปกิตเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจริง สวทั้งหมดที่โหวตปกป้องจะรับผิดชอบอย่างไร กับการที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมช้าลง การที่คุณอุปกิตอ้างว่าคุณรังสิมันต์ไปด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม คุณรังสิมันต์บอกว่าเผลอๆคุณอุปกิตเองที่เป็นคนด้อยค่าครับ การที่ใช้ความคุ้มกันสวและไม่เอาตัวเข้าสู่กระบวนการทางอาญาทั้งที่ถือว่าเป็นโทษที่ร้ายแรง ซึ่งหากภายหลังพบว่ามีความผิด ก็ถือว่าคุณอุปกิตมีความผิดทางจริยธรรมไปด้วย ความผิดที่ร้ายแรงเช่นนี้ แถมยังใช้สวเป็นที่คุ้มกัน ใครกันแน่ที่ด้อยค่ากระบวนการยุติธรรม ใครกันแน่ที่ด้อยค่าระบบนิติบัญญัติ เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อ คุณรังสิมันต์บอกว่าคงต้องมีการพิจารณา แต่เมื่อหมดสมัยประชุม ตนหวังว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และหวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้จะดำเนินการให้นายอุปกิต เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าต้องการมากที่สุด คือต้องการให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้น อย่างตรงไปตรงมาที่สุดนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.